สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดียินดีต้อนรับสู่ช่องกันดาพาลุยพากินนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ กันดาก็จะพาไปดูแบล็คเมจิกนะคะ หรือว่าใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ เดี๋ยวถ้าใครรู้ว่าใช่หรือไม่ใช่ก็ขอคอมเมนต์ใต้คลิปให้หน่อยนะคะ ทุกคน ไปดูกันเลยค่ะ เพิ่งได้มาวันนี้นะคะ2ต้น ไปดูค่ะ
วันนี้เป็นห้องเป็นตอนนั้น
นี่ค่ะทุกคนได้มาแล้วได้มาแล้วนี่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 เห็นไหมเห็นไหม ทุกคนเห็นไหมคะนี่คืออะไรนี่คืออะไร นี่คืออะไรคะทุกคน นี่ดูใบเขากำลังออกนะคะ อันนี้ได้เขาเรียกอะไรนะปลายไหลนะคะ ทุกคนอันนี้เป็นปลายไหลค่ะทุกคน นี่ดู ค่ะแบล็คเมจิกค่ะนี่กำลังน่ารักตะมุตะมิเลยนะคะ นี่เพิ่งได้มาวันนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองเลี้ยงดูว่านางจะโตได้แค่ไหนแล้วก็ การเจริญเติบโตเขาจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ก็ราคาก็ ยังไม่ถือว่ายังไม่สูงมากนะคะ แต่ก็ค่อนข้างจะนะคะ ราคากำลังจะค่อนข้างแรงนะคะ ใบเขาจะเป็นสีดำนะคะทุกคนนี่ ใบออกมาใหม่เป็นสีเขียวค่ะ เดี๋ยวต้องรอดูนะคะรอลุ้นนะว่าออกมาใบใหม่อีกจะเป็นสีอะไรนะคะ นี่ อันนี้เป็นปลายไหลนะคะ ที่ได้มาวันนี้เนาะ ราคานะคะ ก็ได้วันนี้ได้มาในราคา ต้นละ100 บาทค่ะทุกคน เอามา2ต้นค่ะ นี่2ต้นเลยเนาะ เดี๋ยวจะรอดูว่าเขาจะออกมาเป็นแบบไหน นี่ใบนี้ก็เริ่มจะเป็นสีนะคะ กำลังสวยตะมุตะมิค่ะ ใบเล็กๆต้นเล็กๆอยู่เลยเนาะ นี่ ต้นละ100 บาทค่ะทุกคน เดี๋ยวจะลองเลี้ยงดูว่านางจะโตได้แค่ไหนนะคะ นี่ค่ะ สวยไหมสวยไหม คือแบบหามา หลายร้านนะคะ มีแต่แบบว่าราคาแพงๆเนาะ มาเจอร้านนี้ราคาต้นละ100 บาทก็เลยเอาไว้นะคะ แล้วก็รอลุ้นนะคะ ว่าใบต่อไปที่ออกมาเขาจะเป็นสีอะไรเนาะ เขาจะเป็นสีดำไหม เขาจะเป็นแบล็คเมจิกจริงๆไหมนะคะ ใครมีความรู้ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปให้หน่อยนะคะ ว่า ตัวนี้ที่ได้มาวันนี้ใช่แบล็คเมจิกหรือเปล่าทุกคน เนี่ยค่ะ ใช่หรือเปล่า ใช่แบล็คเมจิกไหมคะ น่าจะใช่เนาะแต่ทำไมใบนี้มันเป็นสีเขียวเนาะ เนี่ยใบนี้ออกมาทีหลังนะคะใบนี้ออกก่อนเนาะ ใบที่ออกก่อนเป็นสีดำๆแบบนี้นะ เขาน่าจะเปลี่ยนสีนะคะ คิดว่าน่าจะเปลี่ยนสีเนาะอันนี้ก็เริ่มออกเป็นสีดำๆนิดนึงละ ส่วนต้นนี้นะคะต้นนี้ก็นี่ ดูใบแรกของเขานะคะ ดูใบแรกของเขานะคะดูความเล็กของเขาทุกคน แล้วก็ใบนี้ก็เริ่มเป็นสีดำนะคะเริ่มจะกัดสีเป็นสีดำเริ่มจะกลายเป็นสีดำนะคะ เขาเรียกกัดหรือกลายครับเพื่อนๆใบนี้เพิ่งออกมาใหม่ค่ะนี่ แบล็คเมจิกค่ะทุกคนบอนดำบอนดำเนาะ ตามหามาหลายร้านละเพิ่งจะมาเจอนะคะ โอเค สวยไหมคะ ลักษณะของเขานะคะต้นเป็นแบบนี้ เนาะ คนขายเขาแนะนำนะคะว่าถ้าเกิดจะเอามาเพาะทำเป็นแม่พันธุ์น่ะ ให้ใช้ปลายไหลค่ะทุกคน ปลายไหลนะคะอันนี้คือต้นที่เขาตัดมาจากปลายไหลเนาะ ปลายไหลค่ะนี่ นะคะ เพิ่งแค่ต้นแค่นี้เองค่ะลองดูว่าจะเลี้ยงนานแค่ไหนนางถึงจะโตนะคะนี่ เนาะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ จะขอบอกว่าสวัสดีและขอบคุณทุกๆคนมากๆค่ะสวัสดีค่ะ